แล้วปั่นข้าววานนี่เนาะนี่แก่ข้าวเมื่อ ขึ้นพี่น้องเที่ยงแล้ว เที่ยงแล้วเที่ยงแล้ว หิวข้าว นั่งท่าปะนี่ พักผ่อนเศร้าเมื่อย เอาแหง
เอา
เบิ้ลและบ่วงค่ะ
ปล่อยให้มือน้ำหนัก ห้าสิบโล
เออฮอน
เวลาอะไรนี่ เวลากิน
บ่าวออย
อาจารย์ไหม จะพลิกไพ่ไหม
อืมเออเป็นสมัครมันบอก
คนกันหมดแล้ว
ก่อน
อืม เขาใหม่แล้ว
บ่ได้ฮักมันบวมทางแล้วว่ามันบ่ตึง
ความสุยากกินข้าวไปแล้วยังปวด
เนี่ย
ที่ลูกเป็นปวดป้าเขาปั้นข้าวกัน
เขาต้มเนาะสองเสือเขาต้มไป
กลัวมึงจะป้าปั้นข้าว
ยายก็มาเป็นเพื่อนแล้ว แต่เป็นเลี้ยงวะ
ก็ดอกนอนแล้วก็ยำเลยเนาะ มันมีคนปะนอนตลอดบ่
พอแล้วบ่สินอนพอดีก็ได้
ตำรวจตอนอยู่นอนเนาะ
แต่เขาเราก็ไม่จิรีแล้วเขา
ไปเบิดเนาะ
ก็อยากไปแล้วไม่เห็นหมูมา บ่แล้วเขา เสียบจะขอได้เองบ่ได้กินเป็ดไก่
เอาไปสิ
เอง
รำ
กินไปแล้วมัน
รำเดี๋ยวไป
โอ้ยเป็นไปหมดยังบ่ได้เช่าแล้วเดี๋ยวนี้
ครับโต๊ะคนเนี่ยคนยืนกินบาน ทหารเลย ทำว่าขึ้นนั่งยืนหัน
มันบ่หัก
มันยังมีโทรศัพท์กล้องจับกล้อง
ไก่บ่โยกไอ้เนาะ
ฮะ ยืนกินคือทหารเหรอเนาะไม่อยากสบาย
เกี่ยวข้าวไปใกล้
ไขมันเป็นความดันไปช่างในร้าน
กินคนใกล้บ่โย
หาหน่วงบอก
จักจักชีวิต
อ้าวเขียนเกิดกับลุงนะ
ง่ายใช้บอกให้เรียวหาน้ำคือบอกเขาภาษาน้ำหลาย
หาเป็ดตัวนึงไว้อยู่พวกฟันเขากิน
ข้าปั่นน้ำมาปั่น
เขาบักมาตั้งแต่เต่าบักละ ลูก
ข้าวงามอยู่บ่
งามอยู่เนาะ
นี่มาค้ำว่าว่าเข้ามานี่แล้วว่า
โอ้ยพอต้องบักคับมาตัวเจ้าว่าว่าจะมาปั่นหน่อยจนว่าเว่ากัน
ไอ้ยังคนเข้ามาแล้ว ออกกัน
ก็เลยว่ากายเลย
เลงเป่งว่าเป็นเห็น
หมายว่าน่ะแหล่แล้วตัวแล้วจะหายไปใส่
มันยืนเว่ากันแล้วปั้นกับปั้นห้องใต้
ลุงแหล่แล้วเราเอาปลาขึ้นไว้ช่องลูก พอผมมาหาเรา พอไปทางใหม่เฉยโอ้แต่บอกครับ ช่องปีเลยมันมาตัวพี่กายก็มาตัว ปีนี้อีกมาตัวอีก
อันนี้แล้วว่าแบบ ว่าเป็น
โอ้น้ำเบิดถ้วยเนี่ยเนาะว่าเอาน้ำมาให้นั่งอยู่บ่น้ำมันเลย
อยู่เย็นเท่าไหร่ นี่มันหล่นหัว
มันปั่นผมไม่ปั่นได้
อืม
เป็นผงจ้ะ
ทำลิง
กินกล้วย
ที่เขากินกล้วยอีก สิกินบ่ได้แล้วก็
กินแจ่วก่อน
เนี่ย
มาลุ้นกันนะ เข้มข้นนะแจ่วแซ่บบาดเจ็บ
เอาละ
ว้า
เนี่ยของผมเนาะ พวกมันด่า
อย่ามันกินหลายหลายมันอยู่ฮะ
มาได้ว่าผมมือคืน
กินหลายก็ไม่ใหญ่ดอก อืม
มาสักครึ่งเลย
อืม อ๋อมันเป็นคนดีมันไม่กินแก้วนะ ปลาแดกแซลมอนบ่
ถึงแล้วบ่ล่ะ
แก้วแล้วเห็นว่าออก
กินแก้วกับ ปลาแดกแซลมอน
อ้อมยังบ่ได้เกี่ยว
เอามึงกินหน่อย
โลด
หลายแล้วอีกกล้วยแล้ว
ของน้องกับป้าโท
จากบ้านมันมันบ่ได้
มันยันมึงนักท้องแล้วมึงที่ชึงดู
ห่วงเนาะเนาะพี่
ก็เย็นเนาะ
มัดโลเพื่อจะแล้ว
แล้ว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 อีเปียกมันอุ้มจับความว่ะ
สองสามมือจะแล้วหน้าให้ดี
มันยากแล้วคนมันตัดยากเนาะ
เบิดจัก
คือเกี่ยวนะ
เนาะเปีย
ดื้อ
จ้างหมอนี่มัน
คือไฟผ้าอยู่ในมือ
เปียกนี่ม่วนเลย มันจะไปผ่านมือหมอนี่ชักแบบ
ยังก่อนนะ
เอาว่าไปผ่านอยู่มือบ่อย ใจเต้นบ่ บ่
ยังไง
ใจเต้นจากเมื่อนะ
ไม่ใช่ยาเบื่อกู
เมื่อกับเมื่อตี ไอ้ทำน้อยนะละเราเอาใส่กระติกน้ำเจ็ดแปดโตแล้ววะ
อ๋อ
อย่างนี้
เออ
ใส่ลงแล้ว
รุ่นมึงใส่เบิดนะ
ใส่เลี้ยง
มักใส่ลงแล้ว
ได้ ได้นะ
งานมีดอก
ไอ้ซีบ้าไม่ใช่ ข้ามมันหน่อยที่พัน งานเดิน
อึดจังจะเจียบไปเลย
เอาใส่เลย
ยายมาบัว
ไป
ยังเอือ
ใจให้ดอกไว้ไว้
บริการน้ำฮอตที่น้อง
ใช่ว่า
<laughs> เงินเกี่ยวเข่านี่เบิด <laughs> มาเกี่ยวเข่าบริการขายน้ำฮอตที่ โอ้ยม่วนยังเด
น้ำคนที่
ไปได้ไปได้แล้วก็ได้
<laughs> เออ
ขายได้ขายดีขายเทน้ำเทท่าอะไรนี่
ยังอีกตั้งสามสิบนาทีบุ
กาแฟ
รับไปเดียวที่จะ
มันเป็นกาแฟร้อนกาแฟเย็นๆเนาะ
หวานเจี๊ยบ
ตามพูดบอก
อ๋อเพิ่นยามเงินเพิ่นน่าสิจ่ายนะ
<laughs>
ไปเลยเมื่อยเอาบาเดียวบ่ได้บ่
แล้ว
บ่ว่าเพิ่นนี่
เจ้ามันก็ท่ากินของพี่แล้วบัดนี้
ก
ดูดนะแม่
็ของผี
กาแฟได้
มันไม่มีในโลกนะของผีฮะ
ไปมานาซื้อเธอสี่สาม
จอกละสิบพันนะพี่น้อง จอกละสิบพันสิบพัน
โอ้ยบ่ถึกนะฮะ
นี่
ให้สามโมงครึ่ง
สามโมง
บ่มีทงยางบ่พอค่ะ
ประมาณ
แล้ว
นาน
เขาดึงเงินบ้านมาลงจากเถื่อเกี่ยวเขาจะเชิดให้กระเดิดกระตึงง่าย
คาเฟ่นม
ไปเดินเข้ามาเลย
สามสิบสองเลย
ตัวสี่โมงเนาะ สี่โมงครึ่ง
เจ้าของนากับบ่เลี้ยงนะเลี้ยงตัวเอง
มาขับเนาะ
อ้าวแต่สี่โมง
เจ้าเงินมันใช้บอกว่าเก็บเงินปลายทาง
อืม อืม
เออน่ะ
อืม
เงินที่ดอกออกเออ
เงินกี่ดอกออกเนาะป้า
ไปได้ลูกซะแม
ห้าพันให้ก็เอานะให้เลย
่
อืม
เขาว่าหัวแล้วนี่ ไปได้
ไปเว้า
ป้า
กินได้ค่ะ
มิวาย
ให้บักใหญ่บ่แล้วดอก
มานะแม่มากินนี่
แล้วนี่ก็เมื่อดอกพี่น้องป้า
มาเอาแม่แม่ซื้อให้